สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวที่ดีต่อใจมาให้ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ ล่าสุดทางสื่อของบราซิลได้มีการตีข่าวกับการที่กาบี้ได้ของขวัญของฝากจากแฟนคลับชาวไทยเยอะมากๆ กาบี้เธอก็ได้มีการรีวิวของที่แฟนคลับชาวไทยเอามาให้ อย่างที่บอกครับว่าเยอะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ของที่ระลึก เครื่องนุ่งห่มอย่างกางเกงช้างก็มาครับ ขนมสายไหม หรือแม้แต่ของเล่นก็มีมาให้กาบี้ด้วย กาบี้เธอรีวิวไปแล้วก็ดูน่าปลื้มปริ่มไป หัวเราะยิ้มแย้มไป เธอคงดีใจสุดๆเลยละครับ ที่แฟนคลับชาวไทยให้อะไรแบบนี้ เพราะเธอก็บอกเลยว่า เธอไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะได้อะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายจากแฟนๆชาวไทย จึงทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจครับ ที่แฟนๆชาวไทยต้อนรับซื้อสิ่งของมาให้มากมายแบบนี้ ฟังแล้วก็ปลื้มปริ่มจริงๆครับ ไปเล่นต่างประเทศนอกบ้านที่ไหนก็ไม่เหมือนประเทศไทยจริงๆ ที่ซัพพอร์ตกันอย่างล้นหลามขนาดนี้ จนล่าสุดสื่อบราซิลก็มีความสนใจและก็ตีข่าวออกทีวีของบราซิลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดสุดปังมากๆเลยครับ